รางวัลศิลปินชายเดี่ยวยอดเยี่ยมนะครับ ได้แก่ JeffSatur ครับ เพลงซ่อนไม่หาสังกัด Wafer Records ครับ ยินดีด้วยนะครับ
สำหรับเพลงรางวัลเพลงไทยสากลยอดเยี่ยมนะฮะ ได้แก่
เพลงซ่อนไม่หาศิลปิน JeffSatur ครับ
รางวัลเดียวไม่พอฮะ หนุ่มคนนี้
และรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ได้แก่ วรกมลซาเตอร์จากวิมานหนามค่ะ
ปังไม่ไหวฮะ รางวัลที่ สาม แล้วในค่ำคืนนี้ นอกจากในหมวดเพลงในหมวดศิลปินฮะ
ผมก็
ในหมวดนักแสดง
คือแต่ละรางวัลก็ story ที่มันมาถึงจุดนี้มันก็ มันก็แตกต่างกันแล้วมันก็มีมีความหมายในในแตกต่างกันอย่างอย่างสองรางวัลเพลงก็คือเรารู้สึกว่า เออเราผ่านชีวิตที่มันแบบว่าการฝ่าฟันหรือว่าอะไรต่างๆมาในฐานะศิลปินอะไรเงี้ยมันก็ inspire เราเช่นกันแล้วก็หวังว่ามันจะ inspire น้องๆที่กำลังเผชิญสิ่งเหล่านั้นอยู่เช่นกันอย่าง เอ่อรางวัลนำชายเนี่ยมันเป็นรางวัลที่ผมว่า โหมัน impact มากเพราะว่านี่คือภาพยนตร์เรื่องแรกของเราด้วยแล้วก็ เราก็ไม่คิดไม่ฝันว่าวันหนึ่งเราจะมีโอกาสได้ได้รับรางวัลนี้เพราะว่าเราเคยไม่ชอบการแสดงมาเหมือนกันอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมีมันมี story ที่ทำให้มันมีความหมายมากๆสำหรับผม ผมว่า มันก็ success ในแต่ละ stage ผมว่าในใน stage นี้ผมก็ถือว่า success ใน ในฐานะศิลปินคนหนึ่งไม่ใช่เพราะรางวัลแต่ว่ามันคือการที่งานเรามันไป inspire คนอื่น การที่งานเราไป inspire คนอื่นก็ไปถึงจุดที่ไปถึงไปพูดกับคนอื่นไปอยู่กับคนอื่นไปทำให้คนอื่นเขารู้สึกอะไรเงี้ยมันคือ มันคือบ่อกเกิดของของสิ่งเหล่านี้แหละที่มันตามมาเพราะฉะนั้นผมว่าในฐานะผมที่ปล่อยผลงานออกไปถ้ามันเป็นผลงานที่ดีและทุกคนแบบว่ายอมรับมันอะไรเงี้ยก็ผมผมเชื่อว่า นั่นก็ success แล้วสำหรับผม อนาคตมันก็จะมีแบบเรื่องของการที่แบบเราค่อยๆไปทีละ step อย่างอย่างผมก็ในคอนเดียวแต่ละคอนก็คือไปทีละ step ของมันอะไรเงี้ยผมก็หวังว่าวันหนึ่งเราจะสามารถไปยืนในในจุดที่แบบ ร้องเพลงให้ทำมี world tour ได้อะไรเงี้ยก็เป็นความฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วแหละแล้วก็ค่อยๆทีละก้าวทีละก้าวไปถึงจุดนั้นให้ได้ในสักวันผมว่ามันก็ใกล้ๆเป็นเขาเรียกมันก็เข้าใกล้ความจริงมากเรามี อเมริกาใต้ทัวร์เรามีเอเชียทัวร์ เรามีคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่ามันค่อยๆใกล้ความเป็นจริงเข้ามาเรื่อยๆ โอ้ผมขอบคุณตัวเอง น้อยมากแต่ว่า ผมรู้สึกว่าก็มีแต่ตัวเราเนี่ยแหละ <laughs> ที่จะผลักดันให้เราออกมาทำอะไรบางอย่างได้อะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆที่ แบบสู้ในวันที่มันทำงานหนักอะไรเงี้ยเออเพราะว่า เราก็ไม่รู้หรอกว่าปลายทางมันเป็นยังไงแต่เราก็ยังสู้ใน moment นั้นอยู่